The sun goes down, the stars come out. My universe will never be the same.
Pop Danthology.
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้จะมาเล่นเกมเขาวงกตออนไลน์นะคะ มีชื่อว่า M A Z E นะคะ อ่านไม่ออกนั่นแหละ อ่านว่าแมปปะวะ ไม่น่าใช่ คล้ายๆกับเกมซ่อนหานะคะ คล้ายๆกับเกมซ่อนหาออนไลน์นั่นแหละ มาใส่ชื่อกัน คือหาทางออกให้ได้นะคะ ชื่อเหมือนเดิมนะคะ BAM FF TV นะ โอเค มา ตอนนี้ก็หาทางออกไปก่อน อืม กุญแจ วับปั๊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 บอืม ทางตัน มีขาผ่าน stage ที่สามแล้ว อ่า กุญแจ กลับคืน โอ้ย อ้าย นี่อะไร มันคือวิ่งเร็วเหรออันนั้นอะเอากุญแจ เอาไม่ใช่กุญแจ อันนี้สิกุญแจ ได้กุญแจแล้วนะคะ คืออ้อมไปทางนู้น อ้อม อ้อม โอ้ย อ้าย โดนทับ โอ้ย ว่าทางนี้ไม่น่าใช่ โอ้ย ก็ค่อนข้างที่จะมัน ค่อนข้างที่จะมันนะคะ อืม ทำไมไม่กลับไปที่จุดเซฟวะเรา อ๋อ คือแต่ละด่านมันเปิดทางให้แล้วนะ ด่านนี้มีคนเปิดทางหรือยัง ได้อะไรมาวะ เห็ดเข็มทองเนี่ย เห็ดใช้อะไรได้วะ อืม อืม อ๋อ กุญแจ กุญแจ เจอแล้ว โอ้โห อ้อมไปไกลเลย อืม นี่ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ นี่กุญแจ ว่าย โทษที เริ่มที่จุดเซฟ กุญแจ มันเป็นผีนี่เอง ได้กุญแจแล้ว มีเพชรอยู่ตรงนั้น วาย ต้องไปทางไหน วายวายโดนโดนเบน วาย What the fuck เลย โอ้แล้วกุญแจอ๋ออะ มาถึงก็โดนกุญแจอยู่ตรงนั้นใช่ไหม โอ้ยโอ้ย กุญแจไม่อยู่ กุญแจไม่อยู่ตรงนั้นนะ แสดงว่าไปได้เลยตามสบาย อ๋อเอ้ยกุญแจกุญแจอยู่ตรงนั้น จับ วับ What the f อืม ด่านนี้ยากมากเลย เอาไปผิดทางอีก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ บาย โดนแล้ว อืม อ่า ได้แล้ว เห็ด เห็ดยาพิษเหรอ มีป้ายบอกด้วยว่ะ อืม โอ้ย มีกับดักด้วย ทำไงอะ กับดักทำไงวะ ทางโน้น ทางนี้ดีกว่า อืม สงสัยต้องอยู่ทางโน้นจริงๆนะ แล้วกุญแจมันอยู่ตรงไหนกันล่ะฟ้า อืม อ่าได้แล้วกุญแจ ประตูแม่งอยู่ทางไหนอะดิ ไม่ไม่ได้อยู่ในนี้ว่ะ อืมอืมอืม เป็นด่านที่ เอ้า เราผ่านไอ้นั่นมาได้ไงวะ มีระเบิดด้วย มาทำอะไร อ๋อฆ่าพวกปีศาจนี่เอง เอาทิ้งเห็ดเฉยเลย สงสัยต้องไปอีกทาง โอ้ โอ้ เป็นเห็ดพิษเหมือนเดิม สามารถปล่อยได้ อืม เดี๋ยว จะตายไม่ได้นะอุตส่าห์ได้กุญแจมาแล้ว ไม่ใช่ น่าจะทางนี้มากกว่า เอาจะจะ ไหนได้แล้ว ตอนนี้เราอยู่ด่านที่สี่แล้วหรือเปล่าวะ อ้าวอ้าว มีตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอ หรือว่าไปลืมลืมลืม อันนี้ทำไงอ่ะ ไม่ได้ น่าจะเป็นทางตันเนาะ อืม ด่านแต่ละด่านนี่มันยากยาก ไปทางไหนอ่ะ ได้ The fucker โอเค งั้นพอกันแค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ค่อยว่ากันทีหลังนะ วันนี้บ๊ายบาย บาย